สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ เราก็ยังต้องเรียนออนไลน์กันอยู่นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาต่อกันจาก ในชั่วโมงที่แล้วก็คือเรื่องของ บ้านพิลึกนะคะ ก็คือใน วรรณคดีและวรรณกรรมในหน่วยที่ 5 นะคะ ทีนี้จากเมื่อวานนี้นะคะก็คือ เรื่องที่ปัญญาถามตั้งคำถามถามสันติว่าชอบอ่านหนังสือประเภทไหน ซึ่งปัญญามีคำถาม 3 ข้อ ซึ่งในการตั้งคำถามและตอบคำถามนะคะ เราจะต้องมีจุดมุ่งหมายในการถามที่ชัดเจน และถามโดยใช้คำศัพท์ง่ายๆ ที่ถามคำศัพท์ง่ายๆ เพื่อ ผู้ตอบจะได้เข้าใจง่ายและตอบคำถามนั้นได้ เหมือนกับคำถามที่ปัญญาถามสันติ ที่มีจุดมุ่งหมายในการถามชัดเจนก็คือ ต้องการทราบว่าสันติชอบอ่านหนังสือแนวใด โดยปัญญาใช้คำถามที่เข้าใจง่าย ผลสรุปออกมาก็คือ สันติชอบอ่านหนังสือประเภทนิทาน นิทานก็คือเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมา นิยายก็คือเรื่องแต่งที่มีโครงเรื่องมีตัวละครหลากหลาย ส่วนเรื่องสั้นคล้ายๆกับนิยาย เพียงแต่จะมีเนื้อเรื่องสั้นๆ แล้วก็ตัวละครน้อยกว่า หนังสือที่ปัญญาเลือกให้สันติอ่าน นักเรียนรู้ไหมคะว่าเป็นหนังสืออะไร ก็คือเรื่อง บ้านพิลึก บ้านพิลึกนี้นะคะ ผู้แต่งก็คือววินิจฉัยกุล สำหรับววินิจฉัยกุลเราเรียกว่านามปากกานะคะ ไม่ใช่ชื่อจริง เป็นนามปากกาของรองศาสตราจารย์ คุณหญิงวินิตาดิถียนต์นี่แหละค่ะคือชื่อจริงของววินิจฉัยกุล ท่านเป็นนักประพันธ์ที่มีชื่อเสียงและเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ปี พุทธศักราช 2544 ที่ได้รับรางวัลเพราะว่าเป็นหนังสือที่แต่งดีนะคะ จึงได้รับรางวัล ทีนี้เรามาดูคำศัพท์ นะคะคำศัพท์ในเรื่อง อย่างคำแรกคำว่าพิลึก พิลึกหมายถึงอะไรคะ ก็จะหมายถึงผิดปกติ แปลกประหลาด เพราะฉะนั้นเรื่องบ้านพิลึกจึงเป็นการเล่าเรื่องผ่านตัวละครที่ชื่อว่าเกี้ยว เกี้ยวเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ จึงใช้คำสรรพนามแทนตนเองว่าหนู เกี้ยวจะใช้สรรพนามหนูในขณะที่เธอเล่าเรื่อง ทีนี้มาดูเรื่องย่อของบ้านพิลึกตอนบ้านพิลึก แสดงว่าในเรื่องบ้านพิลึกเนี่ยจะมีหลายตอนนะคะ ที่ในชั้นป.4 นี้ที่เรียนได้เรียนก็คือตอนบ้านพิลึกค่ะ ก็คือเกี้ยวถูกบอย เพื่อนร่วมชั้นเรียนกล่าวหาว่า บ้านของเกี้ยวเป็นบ้านที่พิลึก เพราะพ่อของเกี้ยวขี่จักรยานไปทำงาน ส่วนแม่ของเกี้ยวชอบนุ่งโจงกระเบนและผ้าถุง ส่วนพี่แก้ว พี่ของเกี้ยวเลี้ยงสัตว์แปลกๆ เช่นตุ๊กแกจิ้งจกอึ่งอ่าง เขียด แต่เกี้ยว ไม่คิดว่าบ้านของเธอนั้นพิลึกอะไรเลย อย่างไรก็ตาม เกี้ยวก็รู้สึกไม่สบายใจกับข้อกล่าวหาของบอยมาก จนทำให้คิดไปว่า หรือบ้านของเธอจะพิลึกจริงๆ เหมือนที่บอยกล่าวหาก็ได้นะคะ ซึ่งข้อคิดที่ได้จากเรื่องบ้านพิลึก ก็คือการที่คนอื่นไม่เหมือนเรา ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องพิลึกหรือผิดปกติ เพราะคนทุกคนย่อมมีแนวทางในการดำเนินชีวิตเป็นของตนเอง ก็คือคนเราจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปว่าหรือ ไปกล่าวหาว่าเขามันผิดปกติ เพียงแค่เขาแต่งตัวไม่เหมือนเราทำอะไรไม่เหมือนเรา เพราะทุกคนมีแนวทางในการดำเนินชีวิตที่เป็นของตนเอง ทีนี้มาดูคำศัพท์น่ารู้ ก็จะมี เป็นบางคำนะคะ อย่างคำว่าตั้งตัว ตั้งตัวหมายถึงตั้งฐานะ ตั้งหลักฐาน อย่างในเรื่องนี้ก็จะหมายถึงการทำตัวให้พร้อม โจมตี คำว่าโจมตีก็หมายถึงใช้กำลังบุกเข้าตี โดยปริยายหมายความว่า พูดหรือเขียนว่า หรือกล่าวหาผู้อื่นอย่างรุนแรงเหมือนกับที่บอย กล่าวหาเกี้ยวนั่นเองก็คือกล่าวหาว่าเป็นคนพิลึก บ้านก็พิลึกเหมือนกัน ต่อล้อต่อเถียงหมายถึงโต้เถียงกันไปมาไม่หยุดหย่อนคือเถียงกันไม่มีใครยอมใคร มอเตอร์ไซค์ เป็นคำทับศัพท์ ภาษาอังกฤษนะคะมาจากคำว่า motorcycle แต่ตัดคำสุดท้ายออก ราชบัณฑิตยสถานได้บัญญัติศัพท์คำนี้ไว้ว่า จักรยานยนต์ ซึ่งนักเรียนเวลาใช้ก็ควรเลือกใช้คำให้เหมาะสมในการพูดหรือเขียนสำหรับคำว่ามอเตอร์ไซค์และ ทับศัพท์จักรยานยนต์นะคะ ส่วนคำว่าเพี้ยนหมายถึงไม่ค่อยปกติ คลักหมายถึงเป็นเสียงดัง คลักคลักเสียงดัง เช่นนั้น ซึ่ง นักเรียนจะต้องไปศึกษาในหนังสือด้วยนะคะในเรื่องของคำศัพท์ แล้วก็ความหมายของคำศัพท์ แล้วก็ในเรื่องของบ้านพิลึก ครูให้นักเรียนไปอ่านเนื้อเรื่อง เพื่อนักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วในชั่วโมงหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ